สืบสารงานศิลป์ภูมิปัญญาท้องถิ่น หัตถศิลป์ล้านนา วัดศรีสุพรรณ วัดศรีสุพรรณเป็นศูนย์กลางแหล่งศิลปะวัฒนธรรมการศึกษาภูมิปัญญาล้านนา ภูมิปัญญาชาวบ้าน ช่างหล่อ หัตถกรรมเครื่องเงินบัวลาย มาตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันแล้วนะคะ ปัจจุบันนี้ยังเหลือร่องรอยของความเจริญด้านศิลปะวัฒนธรรม ศาสนวัตถุ ศาสนสถาน รูปแบบการดำรงชีวิตแบบวิถีพุทธภูมิปัญญาท้องถิ่นหัตถกรรมการหล่อพระพุทธรูป หัตถกรรมเครื่องเงิน ซึ่งนับวันจะเสื่อมถอยขาดผู้สืบทอดอย่างยั่งยืนค่ะ พระครูพิทักษ์สุทธิคุณ เจ้าอาวาสวัดศรีสุพรรณ ร่วมกับภูมิปัญญาท้องถิ่นชาวบ้านส่วนหนึ่ง ได้ตระหนักเห็นถึงความสำคัญของการอนุรักษ์และสืบสานมรดกชิ้นนี้
วัดศรีสุพรรณ ถนนวัวลาย อำเภอเมือง จังหวัดเชียงใหม่ มีประวัติศาสตร์อันยาวนาน ตามหลักศิลาจารึก พระเมืองแก้วกษัตริย์ผู้ครองนครเชียงใหม่ โปรดเกล้าให้ขุนหลวงจาคำนำเอาพระพุทธรูปองค์หนึ่งมาประดิษฐาน และสร้างวัดศรีสุพรรณแห่งนี้ขึ้นเมื่อพ.ศ. 2043 นับจนถึงปัจจุบัน 509 ปี และวัดศรีสุพรรณเองนั้นมีศรัทธาญาติโยมหรือชุมชนรอบวัด สืบทอดศิลปะวัฒนธรรมภูมิปัญญาท้องถิ่น มาโดยตลอด โดยเฉพาะภูมิปัญญาท้องถิ่นหัตถกรรมเครื่องเงิน ช่างหล่อซึ่งเป็นศรัทธาของวัดศรีสุพรรณ เมื่อวัดเองมีประวัติศาสตร์และมีสิ่งที่เป็นทุนทางสังคมที่ดีงามเช่นนี้ ทางคณะสงฆ์คณะศรัทธาวัดศรีสุพรรณตลอดจนถึงชาวเชียงใหม่ ก็เห็นคุณค่าที่เป็นภูมิปัญญาท้องถิ่นโดยเฉพาะหัตถกรรมเครื่องเงิน ก็พยายามที่จะสืบสานให้เป็นอนุชนรุ่นหลังได้สืบทอดต่อไป โดยการสืบทอดวิธีการที่กระทำอยู่ในขณะนี้ ใน มุ่งไปอยู่สองประเด็น ประเด็นแรกนั่นคือเรามุ่งที่จะสืบทอดให้กับ เด็กและเยาวชน พระภิกษุสามเณรตลอดจนถึงศรัทธาประชาชนคนในท้องถิ่น เห็นคุณค่าและร่วมกันสืบสาน อีกส่วนหนึ่งนั้นก็พยายามที่จะ บูรณาการเอาความเป็นวัด มามีส่วนร่วมในการที่จะอนุรักษ์สืบทอด โดยสร้างเป็นอุโบสถเงิน ศาสนสถาน ที่ อาศัยความร่วมมือจากภูมิปัญญาชาวบ้านหัตถกรรมเครื่องเงินมาเป็นช่างในการประดับตกแต่ง ทั้งหลังด้วยวัสดุที่เป็นเงินบริสุทธิ์ส่วนหนึ่ง เงินผสมอลูมิเนียมดีบุกซึ่งเป็นวัสดุแทนเงิน ก็มาสร้างสิ่งเหล่านี้เพื่อจะร่วมกันทั้งมีการสืบทอดด้านการศึกษาเรียนรู้ตั้งศูนย์สลาสิบหมู่ล้านนาวัดศรีสุพรรณ ซึ่งเป็นศูนย์ที่จะสืบทอดด้านภูมิปัญญาท้องถิ่น มีเด็กและเยาวชนพระภิกษุสามเณรเป็นผู้ที่สืบทอด
พื้นที่ส่วนหนึ่งในวัดศรีสุพรรณจึงกลายเป็นสถานที่ที่ส่งเสริมสนับสนุนให้เกิดกิจกรรมดีๆในการเรียนการสอนและการสร้างสรรค์ชิ้นงานเครื่องเงินออกมาในรูปแบบต่างๆนะคะเราจะเห็นได้ว่ามีอาจารย์ผู้สอนมาสอนตั้งแต่กระบวนการเขียนแบบจนไปถึงวิธีการตีเครื่องเงินที่มีลวดลายสวยงาม แล้วก็ครูนั้นสอนให้กับพระภิกษุสงฆ์สามเณรและชาวบ้านที่ให้ความสนใจที่จะช่วยกันอนุรักษ์สืบสานมรดกชิ้นนี้เอาไว้ค่ะ จะเห็นได้ว่าได้รับความร่วมมือจากหลายฝ่ายโดยเฉพาะอย่างยิ่งกลุ่มหัตถศิลป์ล้านนาวัดศรีสุพรรณศูนย์ศิลปะไทยโบราณสลาสิบหมู่ล้านนาวัดศรีสุพรรณศูนย์การเรียนรู้ชุมชนเฉลิมพระเกียรติวัดศรีสุพรรณค่ะ
ศูนย์ศึกษาศิลปะไทยโบราณสลาสิบหมู่ล้านนาวัดศรีสุพรรณขึ้น เป็นความร่วมมือระหว่างสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาตินะครับศูนย์การศึกษานอกโรงเรียนกาญจนาภิเษกวิทยาลัยในวัง ได้ก่อตั้งมาเป็นปีนี้เป็นปีที่ 3 จะทำให้เด็กและเยาวชนนะครับ อยู่ติดวัดใกล้วัดเป็นไปตามพระราชประสงค์ของพระเมืองแก้วที่สถาปนาศรีสุพรรณอารามไว้ และให้ครัวเรือน 20 ครัวเรือน เป็นทาสวัด เป็นครัววัดคอยดูแลวัด ในส่วนนี้นะครับ เด็กและเยาวชนชุมชนรอบใกล้วัดนะครับ ก็จะได้สนอง 1 ตามพระราชประสงค์พระเมืองแก้ว 2 ได้ถวายตามพระราชดำริ ในพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะครับ เรื่องบวรคือบ้านวัดโรงเรียน จึงได้คิดโครงการว่าใส่บาตรสร้างโบสถ์สอนบุใส่บาตรคือศรัทธาชุมชนใส่บาตรนะครับ สร้างโบสถ์แน่นอนผลที่ได้สามเณรและผู้เรียนและชุมชนได้ช่วยกันสร้างโบสถ์สอนบุคือห้องเรียนคือบวรนะครับ วัดนี้ตั้งมา 509 ปี แต่การทำหัตถกรรมเครื่องเงินมีมา 200 กว่าปีนะครับสมัยพระเจ้ากาวิระนะครับ ผู้สร้างวัดศรีสุพรรณารามคือพระเมืองแก้ว เพราะฉะนั้นสิ่งที่ผมได้ภาคภูมิใจคือได้สืบสานนะครับ แนวทางภูมิปัญญาของชุมชนวัดศรีสุพรรณแม้ว่าผมเป็นส่วนหนึ่งนะครับ ผมก็มีความภูมิใจเป็นอย่างยิ่งได้ให้สังคมและชุมชนเข้มแข็งและได้สร้างเป็นไปตามพระราชประสงค์ในเรื่องสร้างคนครอบครัวให้อยู่คู่กับวัด การศึกษาอยู่คู่กับวัดนะครับ
วัดศรีสุพรรณ อำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่แห่งนี้ ถือได้ว่าเป็นวัดที่ช่วยอนุรักษ์ส่งเสริมและพัฒนาภูมิปัญญาท้องถิ่น หัตถกรรมเครื่องเงิน อลูมิเนียมของบ้านศรีสุพรรณ เป็นศูนย์กลางการเรียนรู้ภูมิปัญญาท้องถิ่น และเป็นแหล่งท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรม ซึ่งมีชุมชนที่ช่วยกันอนุรักษ์และสืบสานศิลปะประเพณีและวัฒนธรรมอันดีงาม ให้ดำรงไว้อย่างยั่งยืนตลอดไปค่ะ ศิลปะศิลปิน จะอยู่กับเรื่องราวของสติปัญญาและคุณธรรมได้เป็นอย่างดีเลยนะคะ เพราะว่าศิลปะนี้พัฒนาจิตใจของคน เราจะทิ้งเรื่องราวของหัตถกรรมเครื่องเงินที่วัดศรีสุพรรณจังหวัดเชียงใหม่ไว้นะคะ แต่พรุ่งนี้เรามีเรื่องราวของศิลปินอีกแล้วค่ะ เรียกว่าหุ่นช่างฟ้อน จะเป็นอย่างไรนั้นและจะพัฒนาสติปัญญาพัฒนาชุมชน และก็พัฒนาบ้านวัดโรงเรียนให้เอื้ออาทรกันอย่างไรนั้น ชมได้ในวันพรุ่งนี้นะคะสำหรับวันนี้ชีวิตไม่สิ้นหวังกราบขอบพระคุณและสวัสดีค่ะ